สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ทิดหาญเรียกมากินก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวบ้านพี่ทิดหาญกันจ้ะ โอ้แซ่บบอแซ่บบอ กินเด้งกินเด้ง น้องยิ้มไปเรียกมากินก๋วยเตี๋ยว โอ้ น่ากินแต่ของใครเนี่ย โอ้โห โอ้ก็เตรียมเครื่องปรุงไว้เสร็จสับเรียบร้อยเลย โอ้โหน่ากินน่ากินโอ้ลวกเส้นหมี่ไปแล้ว มีทั้งเส้นเล็กเส้นหมี่ น่ากินน่ากินน่ากิน ไหน โอ้โหเยี่ยมโหจัดเต็มเลยใช่ไหมลูก
ครับผม
จัดเต็มเลยโอ้โหดูหม้อก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวเขาหม้อเบอร์สี่สิบนะ ปัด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 ให้ดูความน่ารักของพี่สะใภ้ฉันเด้อ ทำเสร็จแล้วก็ไปเรียกพี่เรียกน้องมากิน เส้นเล็กจักหน่อย เส้นหมี่จักหน่อย พักพัก พักเขาอย่างน่ากินเลยเขียวดีแท้ พักปลูกเองนี่นาย
ครับ
ปลูกเองวะนี่ โอ้พักอย่างสด โอ้กระเทียมดองหลายๆชอบกระเทียมดองหลายๆมาเลยซัมเปิล เบาๆเบาๆ เบาๆด้วย ตีนสักสี่ตีน เนาะ จัดเต็มจัดเต็มโอ้พี่นางเหมียวใจดีวะนี่ ทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องไปวัดดานี่นาย
ครับผม
วันนี้วันเกิดน้องยิ้ม
อ๋อวันเกิดน้องยิ้มโอ้ขอให้น้องยิ้มสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อลูกเด้อ
ครับ ขอบคุณครับ
อยู่ดีมีแรงเป็นลูกเป็นหลานที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปหัวไชเท้าก็ยังน่ากินเลย ชอบหัวไชเท้า มาเราปรุงเครื่องกัน ของใครวะเนี่ยโอ้ยน่ากินแท้ปรุงไว้น่ากินแท้ปะ มา พริกผงพริกผงพริกป่วนพริกป่วนอ้าวไม่ใช่พี่นุ่นพี่นุ่นเรียกพริกป่วนนะเนี่ย
พริกป่วน
หนูคนกินมาแล้วหนูเดินมาพอดีเลย
ใคร อืม พี่น้อยพี่น้อยมากินก๋วยเตี๋ยว น้ำตาลครึ่งช้อน
เอาตายปะทะกันใหญ่แล้วตัว
น้ำส้มอ๋อไม่ใช่น้ำส้ม อืม อืม ชอบชอบได้พริกไทยเนี่ยหอมหอม ชิมกันเด้อ
กินก่อนเลยกินก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวที่ถ่ายช็อตนึงเป็นคลิปเธอ
เอ้ยพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายนี่พามาดูความน่ารักของพี่สะใภ้ฉันเด้อ ทำแจกกินแล้วก็มาเรียกพี่เรียกน้องมากิน แซ่บหลายขอตัวไปกินก่อนเด้อขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเด้อจ้า